สวัสดีครับผมต่อนะครับมาคลิปนี้เอาอีว่าตัวเล็กมาตัวจิ๋วเลย เป็นตัวนี้ออกมานานแล้วเป็น A103 ดอกเล็กครับแต่มีเบสนะไม่ธรรมดา เปิดให้ฟังครับ เปิดตัวนี้แช่ไว้ ปุ่มเปิดเครื่อง หัวชาร์จยังเป็นไมโครอยู่เลยครับเนี่ยออกมานานแล้วแต่เสียงดี เดี๋ยวเลือกเพลงแป๊บนึง ฟังครับ ก็จะประมาณนี้ครับเอาแค่นี้พอ เสียงไม่แน่ใจว่าลิขสิทธิ์มันจะขึ้นอีกหรือเปล่านะ ผมลบไปหลายรอบแล้ว ตัวนี้ตัว body เป็นอลูมิเนียมนะครับเนี่ยอลูมิเนียมตะแกรง น่าจะเหล็กหรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตะแกรงเป็นเหล็กนะครับ ว่าแม่เหล็กมันดูดได้ ตัวเนี้ยเป็นอลูมิเนียมแต่ข้างใน มันน่าจะมีเหล็กหรืออะไรสักอย่าง รู้ว่าตัวมันเป็นเหล็กวะ ไม่แน่ใจซะแล้วดิ เหล็กซะมั้งเนี่ย ไม่เหล็กดูดได้อะเหล็กแล้วกัน แต่เสียงดีอยู่ครับถ้าเปิดเพลงปกตินะเสียงจะดีแต่นี้เพลงมิกมา คือดอกมันอันเดียวเสียงแม่งตีกันมั่วหมดเลย ผมอยากเปิดเพลงปกติให้ฟังแหละมันเปิดไม่ได้ครับเพลงปกติมัน ลิขสิทธิ์เด้งปื๊ดเลยแหละ ก็ปากไม่ตะกร้านะครับ ตัวนี้ หาตำกันได้